ตะกร้าเล็กไปนะคะ โอ้แค่นี้ก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะ <laughs> ฟักหอมสักลูกหนึ่งนะคะคุณ ว้าว อันนี้ฟักหอมฟักมนนะคะ สวยๆเลยค่ะ อืม โอเค ได้ไปแล้วสอง แต่ <laughs> ตะกร้าเล็กไปค่ะ
ทำคลิปเรื่องซุ้มฟักทอง ฟักหอม บวบหอมเสร็จนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล โอ้ เอาอะไรมา ทำแกงจืดดี ก็เลยนึกถึงเนี่ยค่ะฟักหอมเอาก่อนเลยเพราะว่าเขาลูกเล็ก หนึ่งส่วนสามนะคะ ผ่าออกมาแล้วเนื้อสวยมากเลย แล้วก็จากประสบการณ์เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยต้มนานเละ ครั้งนี้ก็เลย ยืนอยู่ข้างเตาข้างหม้อเลยค่ะ ว่าเขาจะสุกหรือเปล่าอะไรยังไง แล้วก็ใส่ หมูสามชั้น แล้วมี ชิ้นไก่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้หวานๆ เพราะจากกระดูก แล้ว เนื้อฟักหอมนะคะ จะเห็นว่าจะไม่เหมือนกับฟักแฟงทั่วไป เพราะว่าเขาจะแข็งกว่า แต่อันนี้ว่าเนื้อเขาจะอ่อนตรงปลายๆ เพราะฉะนั้นถ้าต้มเนี่ยก็ต้องระวัง ไม่งั้นแล้วเละมันก็จะเสียรสชาติใช่ไหมคะ อันนี้หนึ่งในสามของลูกเนี่ยค่ะ ต้มได้หม้อนึงเลย แล้วเดี๋ยวลองมาใส่ถ้วยกันนะคะ แล้วก็ ผักชีโรยหน้า จะได้หอมๆ แต่อันนี้ความจริงแล้วใส่รากผักชีไปแล้วที่ต้นผักชีเป็นเมตรเลยค่ะ ก็ซื้อมาจากที่คุณทิพย์เหมือนกัน แล้วได้ใช้กันนิดเดียวเอง ต้นเดียวก็หอมแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ นะคะ เนื้อฟักสวยๆเลย ต้มง่ายๆ ทุกท่านทำเป็นกันแล้ว นะ ทำ ทานคนเดียวค่ะ อันนี้น่าจะพอแล้ว แล้วที่เหลือก็ วันต่อๆไป แกงจืดก็จะเก็บไว้ได้นาน อร่อยค่ะ กินง่ายๆ เพราะที่ทำแล้วก็เอามาโพสต์เอามาลงนี่ความจริงไม่ใช่อะไรอะค่ะ เพราะว่า ก็อยากจะให้เห็นเนาะว่าได้มาจริง แล้วก็เอามาทำจริงนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ผักชี ให้กลิ่นหอมๆ เพียงแต่โรยหน้า ไม่ใช่เพียงแต่โรยหน้าแล้ว ยังให้กลิ่นหอมขาดไม่ได้เลยค่ะ อืม ได้ทานสมใจเลย และเดี๋ยวก็จะได้ไปทำคลิปสุดท้ายของคุณทิพย์ต่อ และหลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมกับพี่ติ๊กนะคะ ที่ลองชุดผ้าไทยกัน หลังจากนั้นก็จึงจะมีอีกเป็นกิจกรรมที่ว่าไปวัดพุทธารามของหลวงปู่ ที่แชมเปี้ยนโลกมวยปล้ำนะคะ ลูกหลานของคนไทยหรือลูกชายของคุณแนงคู่แฝดเขาได้ไปกราบหลวงปู่ที่วัดพุทธารามเมื่อวานนี้แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสนใจแต่ตอนนี้ทานก่อนละ แกงจืดฟักหอม จากสวนทิพย์สวนผักไทยที่ Belgium ค่ะโอ้ยและที่สำคัญอยากให้ดูผักชีค่ะ โอ้โห เนี่ยสองฟุตเลยเนาะ อือหือ เนี่ยค่ะ ยังยังมีที่ต้นไหมคะ ที่ยังไม่ได้ถอนมีไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูต้นค่ะว่าจะสูงขนาดไหน